ฤดูกาลไข้หวัดใหญ่ปีนี้อาจไม่เหมือนใครด้วยการปรากฏตัวของสายพันธุ์ใหม่ subclade K ที่กำลังระบาดในญี่ปุ่นและอังกฤษ ซึ่งอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีนที่ใช้ปัจจุบัน และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ สถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ในช่วงปีนี้เริ่มสร้างความกังวลใหญ่ หลังจากนักวิจัย จากแคนาดาเผยข้อมูลการระบาดของสายพันธุ์ H3N2 กลุ่มย่อยใหม่ที่เรียกว่า subclade K ซึ่งกำลังกลายเป็นสายพันธุ์ที่พบบ่อยในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาล 2025-2026 โดยมีรายงานชัดเจนจากญี่ปุ่น และสหราชอาณาจักรว่าสายพันธุ์นี้พบในตัวอย่างผู้ป่วยมากถึง 90% ของจำนวนทั้งหมด ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าปีนี้อาจต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมากขึ้น เนื่องจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเคยเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญ ในการติดตามโรคกลับหยุดเผยแพร่ข้อมูลไปตั้งแต่เดือน กันยายน รายงานจากทีมผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินหายใจของ British Columbia Center for Disease Control ระบุว่าไวรัส H3N2 สายพันธุ์ย่อย subclade K เริ่มปรากฏขึ้นในช่วงท้ายของฤดูกาลไข้หวัดในอีสานโลก ทำให้วัคซีนที่ถูกผลิตเพื่อฤดูกาลปัจจุบัน ซึ่งอ้างอิงจากสายพันธุ์ subclade J2 ไม่สอดคล้องกับไวรัสที่กำลังกลายพันธุ์ตามธรรมชาติ ส่งผลให้ประสิทธิภาพของวัคซีนอาจลดลง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ดานูตาสโครอนสกี เดนูทัสคอรอนสกี หัวหน้าทีมระบาดวิทยาโรคไข้หวัดใหญ่ และเชื้อทางเดินหายใจในแคนาดากล่าวกับซีรักว่าสถานการณ์ในปีนี้มีความเสี่ยงต่อการมองไม่เห็นภาพรวม เพราะสหรัฐอเมริกายังไม่มีข้อมูลสรุปการระบาดระดับชาติ ซึ่งผิดจากมาตรฐานของหลายปีที่ผ่านมาเธอระบุว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะเดินเข้าสู่ฤดูกาลไวรัสทางเดินหายใจ โดยไม่มีข้อมูล พร้อมย้ำว่าสหรัฐเป็นจุดอ้างอิงสำคัญของซีกโลกเหนือในแต่ละปีเนื่องจากเป็นแหล่งรวมข้อมูลที่ช่วยทำนายทิศทางของการระบาด ข้อมูลการวิเคราะห์พันธุกรรม Sequencing จากฤดูกาลก่อนแสดงชัดว่า H3N2 กำลังพัฒนาแบบ Major Drift หรือการกลายพันธุ์ระดับกลาง Not a Shift ที่ไม่ทำให้ไวรัสกลายเป็นชนิดใหม่ แต่มีพอให้เลี่ยงภูมิคุ้มกันจากวัคซีนในระดับหนึ่งนอกจากนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าไวรัสกลายพันธุ์จะทำให้อาการรุนแรงขึ้น หรือดื้อยาต้านไวรัสทำให้ผู้เชี่ยวชาญยังมองว่าสถานการณ์ไม่น่าจะพัฒนาไปสู่การระบาดใหญ่ pandemic อย่างไรก็ดีหากวัคซีนปีนี้ให้ประสิทธิภาพต่ำจริงจำนวนผู้ป่วยอาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะประชากรกลุ่มเสี่ยงเช่น ผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวล่าสุดข้อมูลจากสหราชอาณาจักรที่เผยแพร่ในรูปแบบพรีพรินต์ชี้ว่าวัคซีนปีนี้ยังสามารถป้องกันการเข้ารักษาในโรงพยาบาลของเด็กอายุ 2-17 ปีได้ถึง 70-75% ขณะที่ประสิทธิภาพในผู้ใหญ่ลดลงเหลือเพียง 30-40% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่ายังอยู่ในระดับที่เคยพบในหลายปีหลัง โจชัว เพทรี จอชัว พีทรี นักวิจัยจากสถาบันวิจัยมาชฟิลด์คลินิก ในรัฐวิสคอนซินให้ความเห็นว่าปัจจุบันยังเห็นผู้ป่วยไข้หวัดไม่มากนักแต่เชื่อว่า H3N2 จะกลายเป็นสายพันธุ์เด่นในสหรัฐเมื่อฤดูกาลเข้าสู่ช่วงพีคพร้อมเตือนว่าการขาดข้อมูลระดับชาติของ CDC อาจทำให้การรับมือช้าเกินไป หากจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันอีกทั้ง CDC ยังมีบทบาทสำคัญในการวิเคราะห์จีโนมเชื้อไวรัส เพื่อจัดทำวัคซีนฤดูกาลถัดไปนักวิจัย จึงกังวลว่าความล่าช้าอาจกระทบต่อการวางแผนระยะยาว แม้จะมีความไม่แน่นอน ผู้เชี่ยวชาญยังคงย้ำว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ยังจำเป็นที่สุด เพราะแม้ประสิทธิภาพลดลงวัคซีนยังลดความเสี่ยงของอาการรุนแรง และการรักษาในโรงพยาบาลได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในเด็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ สถานการณ์ในญี่ปุ่นและอังกฤษ ซึ่งพบการระบาดของ H3N2 subclade K ในระดับสูง ตั้งแต่ต้นฤดูกาลทำให้หลายประเทศเริ่มติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากหากไวรัสสายพันธุ์นี้ครองสัดส่วนมากขึ้นจริงฤดูกาล 2025-2026 อาจเป็นหนึ่งในปีที่มีอัตราการติดเชื้อสูงกว่าปกติแม้ไม่ถึงขั้นรุนแรงในเชิงความร้ายแรงของโรคแต่จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอาจสร้างแรงกดดันต่อระบบสาธารณสุขในหลายพื้นที่ ถึงตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศยังคงรอข้อมูลเพิ่มเติม โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาที่มีระบบเฝ้าระวังโรคทางเดินหายใจแข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ผลการประเมินของวัคซีนในช่วงปลายฤดูกาลจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าสายพันธุ์ subclade K มีผลต่อภูมิคุ้มกันมากน้อยเพียงใด และจะต้องมีการปรับสูตรวัคซีนสำหรับปีหน้าอีกหรือไม่ขณะที่หลายประเทศยังคงแนะนำให้ประชาชนรับวัคซีนเป็นปกติ และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด คำถามที่คุณอาจตั้งคุณคิดว่าการขาดข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาจะส่งผลต่อการรับมือกับสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ในปีนี้อย่างไร และคุณเห็นว่าการปรับสูตรวัคซีนเพื่อรองรับสายพันธุ์ใหม่นี้จะเป็นไปได้อย่างไรในอนาคต